ถึงแล้วจ้าพี่น้อง อาณาจักร บ้าน เอ บี นะคะ
เรียกตัวรถไอ
บี เอ็ม กระจอดอยู่นี่แหละพี่น้องบ่ได้เสียไปไสเด้อ
ซื้ออันผ่านซะมอ
<laughs> นะคะวันนี้บอส วันนี้ตอนเย็นเราแสดงที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง แต่ซ้อกลับมาพักที่บ้านนะคะ บอสก็เลยกลับมาพักกับแฟนค่ะ นี่นะคะบรรยากาศ ป่วยพระได้สื่อ บัตรมาเหมานะครับ เดือนเมษายนเราเปิดจำหน่ายอยู่ที่ราคา สามร้อยสามสิบ บาทด้วยพี่น้อง ทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์ คณะหมอลำใจเกินร้อยเลยนะคะ บอสหิวแล้วพี่น้อง ปกติ สอบกสิสั่งไว้ถ่าแต่ว่าที่แรกบอสบอกว่าบออยากเนาะ
เอาลงไป
เคียงคั่ว
นี่อยากกินเนี่ย บ่มีเลย
ต้มมาม่า
เดี๋ยวไอ้จังสิลงมาต้ม ใส่หนังเธอนอนหนวดเอากันนะเพราะมันจับเลย
จ้า และพี่น้องบรรยากาศตอน แปดโมงนะครับ ที่บ้าน เอ บี ขอนแก่น หน้าบ้านก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง งาม แต่ใบต้นอันนี้มันคือเป็นจั่งซี้ มันคือเหี่ยวลง ดอกไม้สีขาวสวยนะครับ อันนี้ต้นดอกพุด ใบพุดด่าง ใบพุดด่าง ออกดอกแล้วพี่น้อง บรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะครับ ข้างบ้านก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้ มื้อแลงพ้อกันเด้อพี่น้อง อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า มาให้กำลังใจ เอ บี หลายๆมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยหลายๆเด้อพี่น้องไผบ่ได้ซื้อ บัตร ฟ้าวซื้อเด้อ <laughs> บ่ได้ขี่จักเที่ย เอามาจอดไว้บ้านฝุ่นเกาะเนาะพี่น้อง <laughs> แต่เหลือโตนให้ เดี๋ยวให้มื้อบ่เดินทางไกลเดี๋ยวแม่นมสิเอาไปล้าง เอาละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็ช่อง YouTube อาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะพี่น้องฝากกดติดตามไออาร์ตเด้อ เราจะไม่พลาดคลิป เอ บี น่ารักน่ารักนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องนะครับท้ายคลิปนี้แสดงที่มหาสารคาม แต่บอสมานอนบ้านขอนแก่น มานอนกับแฟนนะจ๊ะ ผู้ใดที่ปันไผมักปัน นะคะ ใครที่ ประสงค์ไม่ดี เศร้าเด้อพี่น้องเด้อ เราหัดแสดงความยินดีกับ ทุกๆคนและชีวิตเราจะมีความสุขนะครับพี่น้องไปแล้วค่ะ